5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะใน EP ที่ 6 EP นี้นะคะเราจะเรียนต่อเนื่องจาก EP ที่ 5 ในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อน EP ที่ 6 นี้เราจะพูดถึงสมดุลทางความร้อนนะคะ จากที่เราพูดถึงการถ่ายโอนความร้อนไปแล้วเราจะพบว่าวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะถ่ายโอนความร้อนไปสู่วัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะซึ่งเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงานโดยปริมาณความร้อนที่วัตถุหนึ่งให้ จะเท่ากับปริมาณความร้อนที่วัตถุหนึ่งรับนะคะการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุ2อันสามารถถ่ายโอนความร้อนถึงกันและกันได้มีอุณหภูมิแตกต่างกัน นะคะวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะถ่ายโอนไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจนกระทั่งวัตถุทั้งสองเนี่ยมีอุณหภูมิเท่ากันการถ่ายโอนความร้อนดังกล่าวเนี่ยก็จะหยุดนะคะถ้าไม่มีการถ่ายโอนความร้อนให้กับสิ่งแวดล้อมภายนอกความร้อนที่วัตถุหนึ่งรับมา จะเท่ากับความร้อนที่อีกวัตถุหนึ่งให้นะคะความร้อนที่วัตถุหนึ่งให้ก็เป็นความร้อน ที่ลดลง ส่วนวัตถุที่รับความร้อนก็ความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงกฎการอนุรักษ์พลังงานแล้วเนี่ยจะได้ว่าพลังงานความร้อนที่ลด เท่ากับพลังงานความร้อนที่เพิ่มหรือ Q ลดเท่ากับ Q เพิ่มนั่นเองนะคะทบทวนกันนิดนึงใน EP ที่แล้วเราพูดถึงการถ่ายโอนความร้อนซึ่งมี3รูปแบบ มาทบทวนกันนิดนึงนะคะใน EP ที่ 5 ที่เราเรียนกันเกี่ยวกับการถ่ายโอนความร้อนมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ การถ่ายโอนความร้อนมี3วิธีนะคะวิธีที่1ก็คือการนำความร้อน การนำความร้อนเกิดขึ้นโดยต้องอาศัยตัวกลางนะคะ ต้องมีตัวกลางโดยตัวกลางนั้น ก็คือตัวนำนั่นเอง วิธีที่2ของการถ่ายโอนความร้อนก็คือการพาความร้อน การพาความร้อนนะคะก็ต้องมี ตัวกลาง ซึ่งตัวกลางในที่นี้อาจจะเป็น วัตถุที่เป็นของแข็งหรือของเหลวก็ได้นะคะ วิธีที่3ของการถ่ายโอนความร้อนเป็นวิธีที่ไม่อาศัยตัวกลางนั่นก็คือการ แผ่รังสีความร้อน อันนี้อย่างเช่นการแผ่รังสีความร้อนของดวงอาทิตย์มาถึงโลก หรือเวลาที่เรานั่งอยู่ข้างๆกองไฟแล้วเรารู้สึกร้อนนะคะ ก็เกิดจากการแผ่รังสีความร้อนมาถึงตัวเรา การถ่ายโอนความร้อนทั้ง3วิธีนี้เกิดจากการที่2วัตถุ2ชิ้น หรือว่าบริเวณ2ตำแหน่งเนี่ยมีอุณหภูมิต่างกัน ก็จะมีการถ่ายโอนจากอุณหภูมิ สูงไปสู่อุณหภูมิต่ำนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์กันบ้าง นะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์ ในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เหล็กมวล 0.4 กิโลกรัม เผาให้ร้อนจนมีอุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียส แล้วก็หย่อนลงไปในภาชนะที่เป็นฉนวนความร้อน ภายในนั้นน่ะบรรจุน้ำมวล 20 กิโลกรัม อุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียส แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ สุดท้ายแล้วอุณหภูมิของเหล็กและน้ำเนี่ยมีค่าเป็นเท่าใด กำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำและเหล็กเป็น 4.18 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะคะ เคลวิน แล้วก็ 0.45 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินตามลำดับ สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ เราวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้าง มีมวลของเหล็ก มวลเหล็กนะคะ M iron เผาให้ร้อนจนมีอุณหภูมิเท่านี้ 500 องศาเซลเซียสก็จะเป็น T ของไอรอน หย่อนลงในภาชนะที่เป็นฉนวนมีน้ำมวล 20 กิโลกรัม อันนี้เป็น M water อุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียส ตรงนี้เป็น T water ตั้งทิ้งไว้ สุดท้ายอุณหภูมิเท่ากันก็คือเกิดสมดุลความร้อนนั่นเองนะคะ ในที่นี้วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงก็คือเหล็ก 500 องศาเซลเซียสนะคะ จะทำการถ่ายโอนความร้อนให้กับน้ำซึ่งมีอุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียส สุดท้ายแล้วเนี่ยอุณหภูมิ ของทั้งสองก็จะอยู่ระหว่างนี้นะคะ อยู่ระหว่าง 22 ถึง 500 เราก็มาคิดกันว่าอุณหภูมิสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ จากสมดุลความร้อนนะคะ Q ลดเท่ากับ Q เพิ่ม เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน Q ลด ก็จะเป็นของเหล็ก ในที่นี้มีการเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างเดียว พลังงานความร้อนที่ใช้ก็จะเป็น MC delta T นะคะ ของไอรอน ขอย่อเป็นตัว I อย่างเดียวแล้วกันนะคะ ไอรอน delta T ไอรอน มีค่าเท่ากับ M water MW C W delta T W ตอนนี้เราต้องการหา อุณหภูมิสุดท้ายนะคะ ซึ่ง อุณหภูมิของ เหล็กก็จะลดลง ส่วนอุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มขึ้น เราก็จะได้เป็น MC มวลเหล็ก ความจุความร้อนจำเพาะของเหล็ก แล้วก็เดลต้า T เหล็กก็คือ 500 ลบ T สุดท้ายนะคะ เท่ากับมวลน้ำ C น้ำ แล้วก็อุณหภูมิตรงนี้ที่เป็นของน้ำเนี่ย เดลต้า T น้ำ ก็จะเป็นอุณหภูมิสุดท้าย ลบอุณหภูมิเริ่มต้น ซึ่งเราให้อุณหภูมิสุดท้ายเป็น T นะคะ เหมือนกับของเหล็ก แล้วก็อุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำเนี่ยเป็น 22 องศาเซลเซียส พอได้สมการแบบนี้แล้วนะคะ เราแทนค่ามวลกับความจุความร้อนของเหล็กและน้ำลงไป เพื่อที่จะได้หาค่า T นะคะ ขออนุญาต แคป ตรงนี้ไปนะคะ เราแทนค่ากันเลยนะคะ มวลของเหล็กมีค่าเท่ากับ 0.4 กิโลกรัม ความจุความร้อนจำเพาะ ของเหล็กนะคะ เป็น 0.45 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน ตรงนี้เรียงลำดับของน้ำและของเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นของน้ำ แล้วก็ 0.450 เป็นของเหล็ก แต่อย่าลืมดูหน่วยนะคะ เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน เพราะฉะนั้นตรงนี้คูณ 10 กำลัง 3 ไปด้วย แล้วก็อุณหภูมิเดลต้า T เป็น 500 ลบ T ฝั่งของน้ำนะคะ ก็แทนมวลของน้ำ 20 กิโลกรัม C ของน้ำเป็น 4.18 กิโลจูล ต่อกิโลกรัมเคลวิน แล้วก็ T ของน้ำเป็น T ลบ 22 ต่อไปเราก็แค่ย้ายข้างนะคะนักเรียน ตรงนี้มีอะไรตัดกันได้ไหมคะ 10 กำลัง 3 นะคะ เสร็จแล้วจะหาค่า T 0.4 คูณ 0.450 แล้วก็ คูณ 500 ลบ T 20 คูณ 4.18 คูณ t ลบ 22 อันนี้เราไปช้าๆด้วยกันนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจ หลังจากนี้ก็แค่แก้สมการนะคะ ต่อไปก็คิดเลขเลยนะคะ <coughs> กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะนักเรียน 0.4 0.4 คูณ 0.450 ก็จะได้เป็น 0.18 นะคะ ตรงนี้ อุ้ย 0.18 คูณกับ 500 ลบ t 20 คูณกับ 4.18 ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนคิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ได้ 83.6 นะคะ แล้วก็คูณกับ t ลบ 22 เสร็จแล้วเราก็ คูณเข้าไปนะคะ คูณเข้าไป 0.18 คูณ 500 0.18 คูณ 500 ได้เท่าไหร่คะ 90 นะคะ ลืมใส่วงเล็บ 83.6 t ลบ 22 คูณ 83.6 เป็น 1839.2 หลังจากนั้นก็ย้ายข้าง อาจจะเหมือนยาวนะคะ จริงๆแล้ว วิธีการสั้นนิดเดียว ก็ย้าย 83 กับ 0.18 ตรงนี้ไปไว้ด้วยกัน แล้วก็ ย้ายตรงนี้มาไว้ด้วยกัน ซึ่งก็จะเป็นบวกทั้งหมดนะคะ 1893 1839 นะคะ 1839.2 83.6 บวกกับ 0.18 แล้วก็คูณกับ t อันนี้ถอดตัวร่วมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ t เท่ากับก็ย้ายทั้งหมดนี้ไปหารนะคะ 90 บวก 1839.2 เท่าไหร่คะ 90 บวก 1839.2 1929.2 นะคะ แล้วก็ 83.6 บวก 0.18 ย้ายไปหารเลย ตรงนี้บวกกัน ได้ 83.78 นะคะ ก็ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ 83.78 สุดท้ายนะคะ อ้าว ทำไมตรงนี้มีจุด2จุด คุณครูน่าจะเขียนผิด เดี๋ยวสักครู่นะคะนักเรียน ตรงนี้ ต้องได้ 1929.2 อ้าว ใส่จุดเกินนะคะ ลบออกนิดนึงได้ 1929.2 นะคะ 1929.2 1929.2 หารด้วย 83.78 ได้เท่าไหร่คะ 23.026 นะคะ 23.026975 ไปเรื่อยๆเนาะ ก็สรุปว่าอุณหภูมิสุดท้ายนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 23.03 องศาเซลเซียสนะคะ หลักการไม่มีอะไรมากนะคะ แค่พิจารณาว่าวัตถุไหนเป็นตัวให้ความร้อน วัตถุไหนเป็นตัวรับความร้อน แล้วก็คำนวณความร้อนที่ให้และรับ นำมาเท่ากันนะคะ ตัวอย่างนี้ผ่านไปนะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ในการทดลอง เมื่อจุ่มแท่งอลูมิเนียมมวล 50 กรัม ที่มีอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส ลงไปในน้ำมวล 100 กรัม ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เมื่อเกิดการถ่ายโอนความร้อนนะคะ จนเกิดสมดุลความร้อนเนี่ย พบว่า น้ำมีอุณหภูมิ 32 องศาเซลเซียส ความร้อนจำเพาะของอลูมิเนียมมีค่าเท่าไหร่ แนวคิดของข้อนี้นะคะ มาดูแนวคิดกัน อุณหภูมิของน้ำหลังจากจุ่ม แท่งอลูมิเนียมก็จะเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าความร้อนเนี่ยถ่ายโอนจากแท่งอลูมิเนียมเข้าสู่น้ำ นะคะ แล้วความร้อนของน้ำก็จะ ลดลง ใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำ นะคะ ความร้อนจากแท่งอลูมิเนียมถ่ายโอนออกจากแท่งอลูมิเนียมเข้าสู่น้ำ ถ้าความร้อนจากแท่งอลูมิเนียม ลดลง ความร้อนของน้ำเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำเป็นคนรับความร้อนจากอลูมิเนียมนะคะ ในที่นี้เป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างเดียวโดยไม่เปลี่ยน สถานะ ความร้อนที่จะใช้ก็คือ Q เท่ากับ MC delta T นะคะนักเรียนตรงนี้ตัวเดลต้านะคะ พอดีฟอนต์เขาทำให้ สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นตัว A เราก็ มาคิด ค่ะจากโจทย์นะคะเมื่อเราวาดภาพก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแท่งอลูมิเนียมนะคะอุณหภูมิ100องศาเซลเซียส ตัวนี้ก็จะเป็นภาชนะที่บรรจุน้ำอยู่ซึ่งน้ำมีอุณหภูมิ25องศาเซลเซียสเมื่อเราดูจากภาพเราจะเห็นว่าอลูมิเนียมมีอุณหภูมิสูงกว่าเพราะฉะนั้นจะถ่ายโอนความร้อนให้กับน้ำ นะคะตัวอลูมิเนียมก็จะถ่ายโอนความร้อนออก เป็นคนให้ความร้อนนะคะส่วนน้ำก็จะเป็นตัวรับความร้อน เมื่อเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงานเขาบอกว่าภาชนะ ไม่มีการถ่ายโอนความร้อนให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เดลต้า Q ลดจะเท่ากับเดลต้า Q เพิ่ม ส่วนที่ลดก็คือของอลูมิเนียมนะคะทีนี้พอมันมีการลดพลังงานความร้อนโดยไม่เปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยเราจะใช้สูตรเดลต้า Q เท่ากับ MC เดลต้า T นะคะของทั้งอลูมิเนียมและน้ำใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าอลูมิเนียมความร้อนลดน้ำความร้อนเพิ่ม เราก็มาแทนนะคะความร้อนลดก็จะเป็นมวลของอลูมิเนียม คูณ C อลูมิเนียม คูณเดลต้า T ของอลูมิเนียมเดลต้า T ก็จะเป็น T สุดท้าย นะคะ T สุดท้าย จะลดลงของอลูมิเนียมจะลดลงก็จะเป็น100ลบ T เราให้อุณหภูมิสุดท้ายเป็น T นะคะ ส่วนความร้อนที่เพิ่มของน้ำก็จะเป็น M water C water แล้วก็คูณ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำเป็นตัวรับความร้อนเพราะฉะนั้นอุณหภูมิสุดท้ายจะมากกว่าอุณหภูมิเริ่มต้น ก็จะเป็น T ลบ25นะคะ หลังจากนั้นย้ายข้างเพื่อหาความจุ หาความร้อนจำเพาะของอลูมิเนียม หา C AL ตัวนี้นะคะก็ย้ายทั้งหมดไปฝั่งขวาให้หมดโดยย้ายไปหารนะคะเพราะว่าคูณอยู่กับ CAI C A C อลูมิเนียมนะคะ ฝั่งขวาก็จะได้เป็นมวลน้ำ น้ำมีมวลเท่าไรคะ100กรัมนะคะอลูมิเนียมก็มวลเป็นกรัมเนาะเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนหน่วยได้ไหมคะ จริงๆต้องใช้เป็นกิโลกรัมแต่ว่าในที่นี้มวลเป็นกรัมเท่ากันหมดเนาะ ขออนุญาตใช้เป็นกรัมเลยนะคะ C ย้ายมวลอลูมิเนียมไปหารเลยเนาะ50 หน่วยก็จะตัดกันไป C ของน้ำ C water ให้มาเป็นเท่าไหร่คะ C ของน้ำ นะ ถ้าอยู่ในหน่วย จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน จะเป็น 4186 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ของน้ำ น้ำมีอุณหภูมิ 32 องศาเซลเซียสใช่ไหมคะ สุดท้าย 32 ลบ 25 ตรงนี้ก็จะเป็น CAI เท่ากับ 100 คูณ 4186 คูณ 32 ลบ 25 50 แล้วก็ หารด้วย 100 ลบ 32 นะคะ เพราะว่าอุณหภูมิสุดท้ายของ แล้วก็คิดเลขเลยนะคะ ตรงนี้ตัดกันได้ 2 เนาะ 2 คูณ 4186 คูณ 7 หารด้วย 68 ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ 2 คูณ 4186 คูณ 7 58604 58604 หาร 68 ได้เท่ากับ 861.823 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 861.82 จูลต่อ กิโลกรัมเคลวิน อันนี้เป็นความ ร้อนจำเพาะของอลูมิเนียมนะคะ เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลักการก็คือพิจารณาว่า วัตถุ2ชนิดที่ให้มา ตัวไหนที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเป็นตัวให้ความร้อน ตัวไหนที่มีอุณหภูมิน้อยกว่าจะเป็นตัวรับความร้อน โดยหลักการก็คือความร้อนที่ให้เท่ากับความร้อนที่รับ หรือความร้อนที่ลดเท่ากับความร้อนที่เพิ่มนั่นเองนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วกลับมาเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ